สวัสดีครับ พบกับรายการ ทู เค Channel วันนี้วันหยุดยาวนะครับ วันนี้วันที่หกกันยายน วันที่หกกันยายน
อยู่แล้ว
วันนี้วันนี้จะไปเที่ยวไหน วันนี้ไปเที่ยววัดธรรมยานกันนะครับผม
ไร่กำนันจุน
และไร่กำนันจุนนะครับ สถานที่ท่องเที่ยว
เอาเอากุญแจ อันนั้นมาทำไมอ่ะ
เอาเปิดตู้ไป สถานที่ท่องเที่ยวที่มีชื่อเสียงของจังหวัดเพชรบูรณ์เรานะครับ ไร่กำนันจุน และวัดธรรมยานนะครับ เป็นวัด เชิงท่องเที่ยวนะครับ ไปกราบไหว้สักการะบูชานะครับ วันนี้ก็ออกสายหน่อย จะเที่ยงแล้ว เด็กๆจะเที่ยงกันแล้ว อ่ะน้อง Google ครับ พร้อมหรือยัง คันนี้คันนี้ขึ้นคันนี้ อ่า แม่ไปเอาหมวกก่อน ไหนไหน โอ้ อ่ะขึ้นรถกันเลย เมื่อเช้าเลยนะ ไป น้องกงกิ้งกับ น้อง Google
แล้วพ่อจะถ่ายคลิปไง
ฮะ
แล้วพ่อขับรถเก็บถ่ายคลิปไง
อ้าว
ไม่ได้ถ่ายหรอ
คุยหน่อยลูกสวัสดีครับอ่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับแล้วทำไงด้วยล่ะ
สวัสดีครับ
อ่า เก่งมากเราจะไปเที่ยวไหนกันครับ
เที่ยวไล่ลากังฟู
อืม เพื่อนอยากไปไหนลูก
อยากไปเที่ยวลากังฟู
ให้อาหารแกะเนาะ ใช่ไหม
ใช่ให้อาหารปลา
โอ้ให้อาหารปลาด้วยเหรอ
มีให้อาหารแกะ
ให้อาหารแกะด้วย
ให้อาหารม้า
ให้อาหารม้าอีก
ใช่มีขี่ม้าด้วย
ใช่หรือ
แต่ยังไม่รู้เลย
หรอพี่กิ้งเคยไปไหม
เคย
น้องกูเกิลเคยไปไหม
หนูเคยไปตอนห้าขวบ
ไม่เคย ห้าขวบตอนนี้กี่ขวบแล้ว
แม่สามหนู หนูหก
โอ้ เก่ง
สัตว์เลี้ยงของพวกเรา
กิ้งบอกว่าอยากอยากโตแล้วก็จะทำไมนะจะใส่เสื้อเอวลอยเหรอ
ใช่
อยากโตแล้วสวยเหรอ
ใช่
สวยแบบไหน
สวยแบบแม่
อ่าสวยแบบแม่
แล้วก็นั่งเล่นใต้ครีมมันนั้นน่ะครีมอะไรนะครีมอะไรนะ
เซรั่มเหรอ
ใช่
อยากใช้เซรั่ม
ใช้ครีม
ใช่
อยากใช้เซรั่มของคนโต
ใช่ แล้วก็ถ้าถ้าเท่าแม่แล้วอ่ะแล้วก็ใส่ผูกเอวอ่ะแล้วก็พาแสล่างด้วยอ่ะ
อ๋อใส่
รออยู่ไอเมืองเพชรบูรณ์นะคะ
อ่าเรากำลังเดินทางใช้
อ่า
ทางหลวง ชนบทหมายเลขยี่สิบเอ็ด
เรา เรา เรากำลังเดินทางไปที่ อะไรนะอะไรนะ เหลือ ในหลวงรัชกาลที่สิบเอ็ด
มาทำไมอ่ะ
แม่น้อย
ยังไม่มีรัชกาลที่สิบเอ็ด
น้องครูก็อยากไปไหว้พระ
อ๋อน้องอยากไปไหว้พระใช่ไหม
แม่แม่ไปกด
เออ
รถไฟไหมอะแม่
ถึงแล้วครับไร่กระดำจน ใช้เวลาเดินทางหนึ่งชั่วโมงในการนั่งพักกินข้าวด้วยนะฮะ ว้าวน้อง Google จะขี่รถไถ รถไถอะไร จอนดีเอาเอาเอา เออเอา ฝั่งไหนฝั่งไหน ไป กินผลไม้กันใหญ่แล้วครับตอนนี้ เออเอา กินทุกอัน ไปไหนไม่ต้องไปไม่ต้องไปมานี่มานี่ เออมานี่
นอนนอน
ไปกดตังค์อ่ะ กันมามานี่มา
เดี๋ยวแม่ไปกดตังค์
อันกินก่อนเดี๋ยวนี่นี่นี่เข้ามานี่ เข้ามานี่เลย โอ้โหคน อันนี้คนหรือมดครับเนี่ย วันนี้เป็นวันหยุดยาวครับคนเยอะจริงๆน้องอ่ะน้องไปไหน ยืนยืนหลบเขาก่อนหลบ นี่อะไรนะ อะไรวะ เนื้อ เนื้อแดดเดียว อ๋อหมูสวรรค์ อ๋อไร่กำนันจนก็เป็น ไร่ที่ คนเยอะจริงๆมาจริงมานี่มา หมูสวรรค์หมูสวรรค์โอ้ซื้อเป็นของฝากได้นะครับ หมูสวรรค์เป็นต้มยำนะฮะนี่ เอาเลยขึ้นเลย ไปแล้วเด็กๆเขากันใหญ่แล้ว อืม
โหพี่เทพเก่งว่ะ
ว่าแล้วทำไม ทำไมกดปิดไม่ได้ <laughs> เอามาสองอัน <laughs> ไอ้กดไม่ลงวะโอ้ โอ้เด็กๆขึ้นไปกันแล้ว เด็กๆขึ้นไปกันแล้ว เฮ้ยฝั่งโน้นลงได้ปะเนี่ย นี่นะครับมีแพะ แพะกับแกะ มีให้อะ หลุดแน่คนหลุดแน่ เอาได้ปะเนี่ย ผักเก้ง อ่าทำไงทำไงไม่ใช่จับเชือกเอาข้างหลังลงดิอย่าเอาข้างหน้าลง คุณไปจับโชว์หน่อยดิ อ่าเดี๋ยวแม่จะโชว์ให้ดูเห็นไหม คุณไม่ต้องไปเดี๋ยวเชือกก็ขาด มาดูแพะกันดีกว่า ง่ำง่ำง่ำโอ้โหโอ้โห เอาแล้วเดี๋ยวยิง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 รูดแล้วครับรูดใหญ่แล้ว ไว้ข้างหลังลง
ขนาด
โอ้ย
ที่ทำเนี่ย
ให้เอาข้างหลังลง ไม่ได้จัดงานไง
เหรอแพ้แท้กับมือ ขนยาวมาก
อืม โอ้ไม่ได้สวยเลยเล
เออนะ
ย
เอาเลยเลย
มามามา
นี่นะไม่ให้เห็นสายยางอย่างนี้นะ
เออรู้นะ เอา หนึ่ง อ่ะเสร็จแล้ว อ่านี่หางนกยุงนะฮะ หางนกยุงเราก็เข้ามาในโซนด้านใน จะมีหางนกยุงแล้วก็กระต่าย กระต่ายก็นอนกันอยู่นะครับกระต่าย ไก่ชิกกี้ ไก่ชิกกี้เนี่ยโหตัวอ้วนน่าทานนะครับ นี่ไก่อะไรนี่ไก่ญี่ปุ่น ไก่ญี่ปุ่นขนจะเยอะ เท้ามันจะมี เป็นขนขนเป็นนั่นด้วยเพราะว่าญี่ปุ่นอากาศหนาวนะไปขึ้นสะพาน ขึ้นสะพานกันแล้ว ขึ้นจะเป็นสะพาน เฮ้ยมันจะขาดไหมเนี่ย ก็ โอ้ไปเถอะจริงๆไม่เห็นกลัวเลยนะเห็นไหม <laughs> เดินตับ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 ไปนั่น โอ้แม่ไม่กลัวไม่รู้เรื่อง โอ้กันไปเลย ไป ไปไปไป โอ้ยมันโยกน่ากลัวโอ้โห เหมือนโลกหมุนเลย โอ้ตกกันไปข้างล่างนี่น้ำลึกกว่านี้ อือหือ โกงเจ๊ง จะโยกแกล้งพ่อทำไมเนี่ย ไปเลย
จะมีไอติมแล้วก็มี
มา Google มาครับเดินครับมาลูก เดินเถอะ <laughs> ตัวแข็งนะ อือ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 เป็นหุ่นยนต์แล้วโอ้โหโอ้ยโอ้ย หุ่นยนต์แล้วโอ้มีไข่ด้วย หัว อืม มีน้ำส้มด้วย ร้อยสิบห้าบาทเองคุณ
ขวดเดียวพอกูเกิล
น้ำส้มสิบห้าบาท
กินด้วยกันลูกกินด้วยกันหลอดเนี่ยเนี่ยหยิบหลอดหยิบหลอด
สับปะรด กระเทียม มะนาวอันนี้ลูกอะไร
เนี่ยหลอดเล็ก
นี่ไง เด็กๆนั่งกินน้ำอยู่นี่เอง มาเดินเข้าไปครับอ๋อเย็นเลย นี่ก็ภายในร้านเหมือนเดิม ก็รอแม่ก่อน อ่าเดี๋ยวเราจ่ายตังค์กันเสร็จนะครับจ่ายตังค์แล้วเราก็จะไปเที่ยวกันต่อนะฮะตอนนี้ให้เด็กๆจ่ายตังค์ก่อน ไปครับผม
อ่าแม่กูเกิลหยิบสิ
เรามาถึงวัดธรรมยานนะครับวัด
แม่แม่วิ่ง
ดังแห่งหนึ่งของจังหวัดเพชรบูรณ์เหมือนกันนะครับผมจะตั้งอยู่ที่
อย่าเพิ่งใส่นี้ก่อนสิ
ตำบลนาเฉลียงอำเภอหนองไผ่นะครับผม เขาบอกเทพื้นตรงไหนวะร้อยห้าสิบห้าล้านเฉพาะเทพื้นอะ เทพื้นรากเฉพาะรากฐานละ รถบัสโอ้ยตรงนั้นเขาไม่เปิดให้คนไปเหรอ ก็เขาก็เปิดแต่ไม่มีคนไปมันยิ่งใหญ่มากเลยตรงนู้นอะ
หางขาวอะ
เออ ว้าว นี่นะครับวัดธรรมยานจุดไฮไลท์ พญานาคนะครับผมอ่าน้องกูเกิลรีบมาเร็ว นี่นะครับมันจะมีพญานาคสองตนนะครับอยู่ด้านหน้านะครับสวยงามแล้วก็ด้านหน้าจะมีพระ อ่าพระประธานนะครับเป็นศาลา นี่น่าจะเป็นศาลาแห่งแรกนะครับ มาเราจะเดินผ่าน เราจะเดินผ่านไหม เปียกนะครับถือว่าเป็นการได้รับน้ำมนต์จาก จากพระ <laughs> ยืดจากพญานาค นี่นะครับสวยงาม เดี๋ยวเข้าไปด้านในกันต่อนะครับนี่นะครับอุโบสถเปิดถึงหกโมงเย็น มาเลย ไปเดี๋ยวเข้าไปด้านในกันเลย มาแล้วมาแล้ว นะครับ ศาลาเฮ้ยเขาให้ถอดรองเท้าตรงนู้นไม่ใช่เหรอวะ มามา ไม่รู้เลย อ่านี่นะครับ นี่นะฮะ สวยงามสวยงามนะครับ อืม โอ้นี่นะครับพระ นี่นะครับอ๋อนี่เจดีย์ที่ว่าจะสร้างใหม่นะฮะ นี่เป็นพื้นที่นะครับ ตรงนี้เราอยู่กันจุดตรงนี้นะครับ อ๋อเจดีย์ที่จะสร้างกันอยู่ข้างบนเนี่ยเห็นไหม อ่านะฮะ มาไหว้พระกันไหว้พระกันนะครับ นะเราไหว้พระกันเสร็จแล้วนะครับ ก็ นี่เป็นบริเวณรอบๆศาลานะฮะศาลานี้น่าจะเป็นศาลาแห่งแรกๆนะแห่งแรกของ ที่วัดธรรมยานนะครับจังหวัดเพชรบูรณ์นะฮะตำบล ตำบลนาเฉลียงนะฮะอำเภอหนองไผ่นะครับผม ก็อยู่ทางเข้าไม่ไกลจากถนนเส้นหลักนะสระบุรีสระบุรีหล่มสักนะฮะถนนหมายเลขยี่สิบเอ็ดไม่ไกลกันนะเข้ามานิดเดียวแค่ ไม่ถึงห้ากิโลมั้งฮะนี่นะฮะบรรยากาศ ก็สวยงามนะคนก็มาท่องเที่ยว บรรยากาศ พักผ่อนไหว้พระนะครับ พญานาคสองตนนี้ก็เป็นจุดไฮไลท์นะครับที่นี่ก็จะเป็นสถานที่ปฏิบัติธรรมนะครับของที่ วัดด้วยนะฮะ
กดติดตามและก็ กด subscribe ให้ด้วยนะคะ
บ๊ายบาย